มันเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะแพ้ เขายังไม่ได้ใช้ทักษะที่แข็งแกร่งที่สุดของเขาเลย เขาคิดเคยมีแผนสำรองเผื่อไว้บ้างไหม แม้ว่าเขาจะมีแต่ในสถานการณ์ปัจจุบันเขาจะสามารถเอาชนะเตาสิงเฟิงได้อย่างไร เหอพี่สายสลาของเก่าไร้ประสบการณ์เพียงแค่เราดูสถานการณ์ต่อไป เมื่อกี้เจ้าด่าข้างั้นเหรอ โดสิวะสายสลาของเก่าไร้ประสบการณ์คนนี้จะสีกปากของเจ้าออกมาเป็นชิ้นๆได้อย่างไร เจ้าก็ลองสีกปากของข้าออกจากกันดูสิข้ารับรองได้เลยว่าขาทั้งสองข้างของเจ้าจะกลับมาเดินไม่ได้อีกเป็นครั้งที่สอง ผู้อาวุโสทั้งสองท่านโปรดอย่าต่อสู้กันเลย เป็นทักษะดาบที่ดี แต่อย่าคิดว่าเจ้าเป็นคนเดียวที่สามารถทำได้ วิถีแห่งดาบ ครอบคลุมวายุ อะไรกัน เหรอ กล้าดียังไงถึงได้มาโกหกข้า เขาหายไปไหนแล้ว ไม่ดีแล้ว คาดไม่ถึงละเซ ข้าไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรกับเจ้าดีหากข้าไม่ได้โกหกเจ้า ไอ้คนไร้ยางอายไม่มีจรรยาบรรณในการต่อสู้รีบปล่อยศิษย์พี่ใหญ่ของข้าเดี๋ยวนี้นะ ไอ้บ้าเน่ข้าไม่เคยพูดถึงจรรยาบรรณในการต่อสู้สักครั้ง ข้าแค่อยากจะให้พวกเจ้านั้นเกลียดข้าและรู้สึกถึงความสิ้นหวังให้ข้าได้ผายลมให้พวกเจ้าหน่อยเป็นไง ให้ตายเถอะไอ้เวรเน่ตอนนี้ข้ารู้สึกว่าปีศาจในตัวของข้ามันกำลังจะโกรธแล้ว แม้ว่าเจ้าจะกอดข้าไว้ได้แล้วเจ้าจะทำอย่างไรต่อล่ะตอนนี้เจ้าได้พ่ายแพ้แล้ว สิ่งประดิษฐ์โบราณสิ่งประดิษฐ์โบราณของข้า อะไรกัน เจ้ารู้ไหม ว่าข้าต้องจ่ายมันไปเท่าไหร่เพื่อที่จะเอาชนะเจ้าได้เอาสิ่งประดิษฐ์โบราณของข้าคืนมานะ ทักษะสายฟ้า เจ้าอยากจะตายไปพร้อมกับข้าด้วยงั้นเหรอ ศิษย์พี่อาวุโส ศิษย์พี่ใหญ่เตาสิงเฟิง เขาชนะไหม หัวหน้าชนะไหม ฮ่าฮ่าศิษย์พี่ใหญ่เตาสิงเฟิงชนะแล้ว เจ้าแข็งแกร่งมาก แต่ข้าได้บอกเจ้าไปแล้วยังไงเจ้าก็ยังไม่ใช่คู่ต่อสู้ของข้าอยู่ดี ศิษย์พี่ใหญ่เตาสิงเฟิงศิษย์พี่ใหญ่เตาสิงเฟิงเทพตลอดกาลศิษย์พี่ใหญ่เตาสิงเฟิงอยู่ยงคงกระพัน เจ้ารู้ไหม ว่าสิ่งประดิษฐ์โบราณมันมีค่ามากแค่ไหน เจ้ากำลังพูดถึงเรื่องบ้าอะไร โจมตี ปล่อยข้านะ เจ้าต้องการจะตายเลยงั้นเหรือ ให้ตายเถอะ ในเมื่อเจ้ากำลังมองหาความตายข้าก็จะสนองความต้องการของเจ้าเอง วิถีแห่งดาบควบคุม ศิษย์พี่อาวุโส อะไรกันเร็วเข้า ไปให้พ้น ข้าขอสาบานว่าข้าจะหยุดเขาจนตัวตายอย่าแม้แต่คิดว่าจะหลบหนีจากตรงนี้ไปได้ ข้ายังไม่ตายอีกงั้นเหรอ น่ะนี่คือ ทักษะมังกรสายฟ้าของข้าถูกนางหยุดเอาไว้ได้อย่างง่ายดาย ปด นี่มันอะไรกัน คารวะผู้อาวุโส ผู้อาวุโส ทุกคนหยุดก่อน นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้เจ้านิกายเสิงเหยาแค่ต้องการทดสอบหัวหน้านิกายของเราต้องขออภัยที่ต้องรบกวนคนจากนิกายหวานวูด้วย อะไรนะ ศิษย์ของนิกายหวานวูมอบยาเม็ดอายุวัฒนะที่เตรียมไว้ให้กับผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ อาการบาดเจ็บของข้าหายดีแล้วข้าก็ด้วย เจ้านิกายท่านเห็นไหมตอนที่ข้ากำลังจะพลิกสถานการณ์ให้กับนิกายข้าก็ได้รับบาดเจ็บเช่นกัน ตำแหน่งหัวหน้านิกายมันควรจะเป็นของข้าใช่หรือไม่ ไปให้พ้น หลินเย่เจ้านั้นแข็งแกร่งมากแต่เรื่องก่อนหน้านี้ทุกอย่างเป็นแค่การแสดงงั้นเหรอ ถึงแม้ว่าข้าจะไม่ลงมือแต่นิกายก็จะไม่ถูกทำลายใช่ไหม สร้างไร้สาระจริงๆเจ้ารู้ไหมว่าข้าต้องจ่ายอะไรไปบ้าง เอาสิ่งประดิษฐ์โบราณของข้าคืนมานะ ศิษย์พี่ใหญ่สิงเฟิงศิษย์พี่ใหญ่ ติงติง ขอแสดงความยินดีกับโฮสหลินยี่สำหรับการทำภารกิจสำเร็จเอาชนะเต่าสิงเฟิง1ใน10อัจฉริยะต้นๆรางวัลของระบบเม็ดยาระดับต่ำ1เม็ด เอาสิ่งประดิษฐ์โบราณของข้าคืนมานะ ปล่อยเขาไปเถอะศิษย์พี่อาวุโสอย่าไปยุ่งกับเขาเลยศิษย์พี่อาวุโสอย่าได้หุนหันพลันแลนเอาสิ่งประดิษฐ์โบราณของข้าคืนมานะ ศิษย์ข้าอย่าได้สร้างปัญหา ข้ายังมีเรื่องที่จะคุยกับเจ้า เจ้านั้นแข็งแกร่งมากตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเจ้าคือคู่หมั้นของธิดาศักดิ์สิทธิ์จากนิกายเสิงเหยาของข้า โอ้พระเจ้านิกายเสิงเหยาเป็นนิกายระดับสูง ศิษย์พี่อาวุโสนั้นโชคดีมากเฮ้อข้าเกือบจะสละชีวิตเพื่อนิกายแต่มันกลับทำให้ข้ารู้สึกเหงายังไงไม่รู้ อย่าได้ร้องไห้ไปเลยหากหัวหน้าสามารถแต่งงานกับคนของนิกายเสิงเหยาได้พวกเราก็จะได้รับการดูแลจากนิกายเสิงเหยาไปด้วย ท่านเจ้านิกายถ้าหลินยี่ออกจากตำแหน่งหัวหน้าก็จะว่างใช่ไหมหากข้าขึ้นมาเป็นแทนท่านว่ายังไงล่ะตัวข้าเองก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าหลินยี่เลย เอ๋ท่านเจ้านิกายอย่าเพิ่งไป ศิษย์พี่ใหญ่เตาสิงเฟิง ดูเหมือนว่าคนรักของท่านกำลังจะถูกปล้นไปแล้วไปให้พ้น ขอแสดงความยินดีกับโฮสที่ทำภารกิจสำเร็จได้รับการโปรดปรานจากนิกายเสิงเหยารางวัลยกระดับรากฐานการฝึกฝน1ระดับ รอเดี๋ยวกำลังแจกจ่ายรางวัล ข้าจะไม่แต่งงานข้ายังต้องการถอนการมัน ศิษย์พี่ใหญ่เตาสิงเฟิงดูว่าท่านจะมีโอกาสแล้ว ข้ารู้สึกเสียใจกับการแต่งงานมากข้าจะละทิ้งสัญญาว่าจะมอบทรัพยากรให้กับนิกายของเจ้าและเจ้าเคยนึกถึงข้อตกลงเดิมของเราบ้างไหม โชอมตะ อาจารย์ท่านต้องการจะทำอะไร เจ้ามันเป็นสัตว์ร้ายข้าได้ทำงานอย่างหนักและเสียสละอย่างมากเพื่อการแต่งงานในครั้งนี้เจ้ากล้าดียังไงถึงได้คิดจะมาถอนการมัน เขาถูกมัดเอาไว้แล้วท่านสามารถพาตัวเขาออกไปได้โปรดพิจารณาเกี่ยวกับทรัพยากรที่ได้สัญญาไว้กับนิกายของเราก่อนสำหรับข้อตกลงก่อนหน้านี้ทุกอย่างจะสามารถอยู่คงเดิมได้ตามปกติอะไรนะ ผู้ฝึกตนอย่างเราจะถูกผู้อื่นทำให้อับอายเส้นนี้ได้อย่างไรถึงแม้ว่านิกายเฉิงเหยาจะทรงพลังมากแต่ข้าก็จะไม่ไปกับเขา ถึงแม้ว่าท่านจะพาตัวข้าไปได้แต่ท่านก็ไม่มีวันจะพาหัวใจของข้าไปได้ ถึงแม้ว่าท่านจะพากหัวใจของข้าไปได้แต่ข้าซึ่งเป็นสาวกของนิกายเสียนหยวนก็ยังคงเป็นหนึ่งใจเดียวกันและจะไม่มีวัน เอ๋ นี่พวกเจ้าต้องการจะทำอะไรข้าอยากรู้จริงๆว่าพวกเราจะได้ทรัพยากรเมื่อใดกันนิกายของเรายากจนมากจนไม่สามารถซื้อเม็ดยาระดับสูงได้ จากนี้ไปศิษย์พี่อาวุโสเหลียนเย่จะถูกส่งมอบให้กับนิกายเสิงเหยา ท่านเจ้านิกายกล่าวว่าเมื่อหลินเย่จากไปข้าจะได้ขึ้นเป็นหัวหน้าแทนทุกคนโปรดทำตัวให้ดีที่สุดและส่งหลินเย่ให้กับนิกายเสิงเหยาโดยเร็ว ดีมากในอนาคตเขาจะเข้าสู่นิกายเสิงเหยาของเราเพื่อฝึกฝนในฐานะหัวหน้าของนิกายเสียนหยวนเจ้าพวกคนไหลยางอาย ให้ตายเถอะข้าถูกลักพาตัวในเวลากลางวันแสกๆสวรรค์ยังมีความยุติธรรมเหลืออยู่ไหม ศิษย์รักของข้าเดินทางปลอดภัย เตาสิงเฟิงภัยพิบัติจากสวรรค์และโลกมันกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วไม่มีใครสามารถรอดพ้นจากภัยพิบัตินี้ได้เจ้าซึ่งเป็นนิกายหวานโวจงกลับไปเตรียมตัวให้พร้อม ขอรับศิษย์จะกลับไปรายงานให้กับเจ้านิกายทราบ ไปกันเถอะ แม้แต่นิกายหวานโวที่ทรงพลังก็ยังพ่ายแพ้ เป็นไปได้ยังไง ทำไมกัน ทำไมหลินเย่ถึงมีความแข็งแกร่งมากมายขนาดนี้ ข้าคือสู้เลยเสือแห่งนิกายจินกวงเหมิน ข้ารับไม่ได้ ข้ารับไม่ได้ สร้างเป็นมดที่น่าสงสารจริงๆ เจ้าไม่เต็มใจที่จะยอมรับมัน แต่แล้วมันยังไงล่ะ เจ้าเป็นใคร แล้วเจ้าต้องการจะทำอะไร แข็งแกร่งมาก เจ้าเป็นใครกันแน่ พวกเรานั้นก็เหมือนกัน เราต่างก็เป็นผู้พ่ายแพ้ที่น่าสมเพช ครั้งนี้ข้าจะให้โอกาสเจ้าติดตามข้า และพวกเราจะรวมมือกันทำให้ไอ้ขยะยิงพยองเหล่านั้นต้องสดใส เจ้าเต็มใจไหม ข้าเต็มใจ น่าเกลียด ไหม บางทีข้าอาจจะไม่น่าเกลียด แต่ข้าก็ ทำไมเจ้าถึงได้ดูกังวลมากขนาดนี้ ข้ายังไม่ทันได้พูดอะไรเลย เจ้านั้นงดงามมาก คงมีผู้ชายไล่ตามเจ้าเยอะใช่ไหม ไม่ต้องกังวล ข้านั้นไม่ได้ซีเรียสเรื่องแต่งงานขนาดนั้น ติงติง ขอแสดงความยินดีกับ host ที่ทำภารกิจสำเร็จ ได้รับความโปรดปรานจากนิกายเสิงเหยาแจกรางวัลยกระดับรากฐานการฝึกฝน1ระดับ เอ๋ เดี๋ยวนะ ให้ตายเถอะพระเจ้า นี่มันเกิดอะไรขึ้น ไม่ต้องกลัวแล้วนะ ข้าจับไว้ได้แล้ว ภัยพิบัติยังไม่เริ่มต้นขึ้น เจ้ากลับทนไม่ได้แล้ว งั้นหรือ เจ้าเป็นใคร ข้าจะให้โอกาสเจ้าได้ออกมาด้วยตัวเอง ภัยพิบัติงั้นเหรอ ฮ่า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  หยุดพูดเรื่องไร้สาระได้แล้ว ส่งตัวธิดาศักดิ์สิทธิ์มาให้ข้า แล้วข้าจะให้ทางรอดแก่พวกเจ้า อย่าได้ประเมินความสามารถของตนเองสูงเกินไป เป็นเพียงแค่รุ่นน้องที่ไม่รู้ความ เจ้ามีราคาที่ต้องชดใช้สำหรับความหยิ่งผยองของเจ้า พาพวกเขาออกไปก่อน ท่านเจ้านิกาย พวกมันไม่สามารถทำอะไรข้าได้ ปีศาจและสัตว์ประหลาด ไปให้พ้น มากับข้า ต้องการจะออกไปจากที่นี่งั้นเหรอ มันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอก บนท้องฟ้าพวกมันมองเห็นเราได้ชัดเจนเกินไป เราต้องซ่อนตัวอยู่บนพื้น เฮ้ เดี๋ยวก่อน เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เหตุใดพวกเขาถึงต้องไล่ตามพวกเราด้วย เชถูกตามทันจนได้ เหอพวกเจ้าคิดว่าจะหนีพวกเราพ้นจริงๆเหรอ ข้าขอดูหน่อยว่าพวกเจ้าจะหนีไปไกลสักแค่ไหนเสียว ด้วยลมหายใจและรูปลักษณ์ที่แปลกประหลาดนี้ เจ้าเป็นเผ่าปีศาจงั้นเหรอ ไม่ พวกเราคือวิญญาณในอดีตที่ตายไปแล้ว ข้าขอรับชีวิตของเจ้าไปละนะ ทักษะสัมผัสวิญญาณ มีทักษะเล็กน้อยแค่นี้ต้องการที่จะสังหารงั้นเหรอ โอ้ นี่คือวิญญาณในอดีตงั้นเหรอ ก็ไม่เท่าไหร่เน่ข้าได้แสดงความแข็งแกร่งออกมาแล้วเป็นยังไงบ้าง เจ้าสามารถทำลายดาบของข้าได้งั้นเหรอ ไม่ว่าเจ้าจะแข็งแกร่งแค่ไหน วันนี้เจ้าก็ต้องตายลงอยู่ที่นี่ อาวุธดักจับวิญญาณส่วนหู เร็วเขา ตอนนี้ข้าจับพวกมันเอาไว้ได้แล้ว เจ้ารีบใช้อาวุธวิเศษเซนเนจัดการกับพวกมันเร็ว ไอ้หนูเจ้ามันก็แค่เบี้ยของเขา เขาที่ใช้แล้วทิ้งเท่านั้น ทำไมเจ้าต้องทำสิ่งต่างๆเพื่อพวกเขาด้วย คิดจะใช้แผนนี้กับข้า มันไม่ได้ผลกับข้าหรอกนะ สิ่งที่ข้าพูดนั้นเป็นความจริง ภัยพิบัติจากสวรรค์และโลกก็เป็นเพียงเกมหมากรุกที่เล่นโดยผู้มีอำนาจเท่านั้น ผู้นำของนิกายเฉิงเหยาก็คือผู้ที่เล่นเกมหมากรุกนี้ พวกเขาได้เดินเกมหมากรุกนี้ก็เพื่อฝึกฝนธิดาศักดิ์สิทธิ์ของพวกเขา แต่เพื่อให้พลังของธิดาศักดิ์สิทธิ์ได้ตื่นขึ้น พวกเขาจึงต้องมีผู้เสียสละ นั้นก็คือเจ้า นิกายเสียนหยวนและนิกายเสิงเหยาได้บรรลุข้อตกลงกันเมื่อ100 ปีก่อน ผู้ที่เสียสละจะได้รับการฝึกฝนจากนิกายเสียนหยวนอย่างดี ตอนนี้เจ้าเข้าใจแล้วหรือยังว่าทำไมเจ้าต้องแต่งงานกับธิดาศักดิ์สิทธิ์ของนิกายเสิงเหยาด้วย ข้าเป็นผู้เสียสละจริงๆงั้นเหรอ ใช่แล้ว พวกเขาต้องการชีวิตของเจ้าเพื่อให้พลังของธิดาศักดิ์สิทธิ์ได้ตื่นขึ้น หากเจ้าต้องการหลบหนีจากโชคชะตากรรมของการเป็นดอกเบี้ยพวกเขา ให้มาเข้าร่วมกับพวกเราในตอนนี้ พวกเราคือผู้ที่สามารถทำลายชะตากรรมของโลกนี้ได้ ที่เขาพูดมาเป็นความจริงหรือเปล่า มันเป็นไปไม่ได้ ศิษย์ของข้าลองกินยาที่อาจารย์ทำมันขึ้นมาใหม่ดูเซ รสชาติของซาลาเปาเนื้อที่บำรุงหยินและบำรุงหยางเจ้าต้องได้กินมันในอนาคต ถ้ายังกล้าฉีกเสื้อผ้าของตัวเองอีก อาจารย์จะตีก้นเจ้าแน่เพราะมันเป็นงานที่เย็บยากมากศิษย์ข้าในอนาคตควรฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอมิฉะนั้นชีวิตเจ้าจะตกอยู่ในอันตรายได้ ไอ้หนูเจ้าอย่าได้ไปฟังเรื่องไร้สาระของผู้ชายคนนั้นนะ แม้ว่าเจ้าจะเป็นผู้เสียสละแต่ก็ งานข้าที่เป็นผู้เสียสละก็เป็นเรื่องจริงสินะ เรื่องนี้มัน พวกเจ้าปิดบังเรื่องนี้จากข้า พี่หลินเย่ มาร่วมมือกับพวกเราเซ พวกเราจะทำลายโลกที่โสมมนี้ไปด้วยกัน และวันนี้พวกเราทุกคนที่อยู่ที่นี้ หุบปากซะ ข้าไม่ได้คิดที่จะทรยศหรือถอยหลังหมื่นก้าวเพียงเพราะในสิ่งที่เจ้าพูดมาหรอกนะ แม้ว่าสิ่งที่เจ้าพูดมาจะเป็นเรื่องจริง ข้าก็จะไปถามอาจารย์ต่อนะ แทนที่จะมาฟังคำไร้สาระของเจ้าที่นี่หรอกนะ เฮ้อ ไอ้หนูเจ้าเต็มใจที่จะสละชีวิตของเจ้าเพื่องานแต่งที่คนอื่นจัดขึ้นมาจริงๆเหรือ ข้าไม่เต็มใจเลยและยังโกรธมากอีกด้วย ดังนั้นข้าจึงตัดสินใจที่จะทุบตีเจ้าจนตายเพื่อระบายความโกรธของข้า ข้าควรทำอย่างไรดี ใช้อาวุธวิเศษเซ ไอ้หนูเจ้ากล้ามาก ข้าจะส่งเจ้าไปที่สอบเดี๋ยวนี้แหละ มันไม่ได้ใช้งานอย่างนั้น หา ไอ้หนูแกไม่รู้วิธีใช้อาวุธวิเศษเลยด้วยซ้ำ สถานการณ์ทางเศรษฐกิจของสำนักเสียนหยวนของข้าไม่ค่อยดีนักดังนั้นข้าจึงไม่เคยได้ใช้งานมันข้าต้องขออภัยด้วย จะมาตำหนิข้าทำไม ทำไมเจ้าไม่บอกวิธีใช้ให้ข้าก่อนหน้านั้นล่ะ ข้าละประทับใจในตัวเจ้าจริงๆ พวกเจ้าไม่ได้จริงจังกับข้าเลย ทำลายมันให้ข้าซะ อาวุธวิเศษดักจับวิญญาณส่วนโวถูกทำลาย นี่มันเป็นไปได้ยังไง ไอ้หนูในเมื่อเจ้ายอมถูกปฏิบัติเหมือนกับสุนัขงานข้าจะสังหารเจ้าก่อน นี่คือ เจ้ารู้สึกยังไงบ้างล่ะ เป็นแรงกดดันที่แข็งแกร่งมาก นี่คือทักษะอะไรกัน ผู้ชายคนนี้เขาเป็นเผ่าปีศาจมารตาคู เผ่าปีศาจมารตาคูมีข่าวลือว่าทักษะการมองเห็นนี้จะสามารถทำลายทุกทักษะด้วยการจ้องมองโดยตรงทำไมเผ่าปีศาจระดับสูงถึงได้มาอยู่ที่นี่กัน ช่างเป็นคนโง่ที่ไม่รู้จักฟ้าสูงแผ่นดินต่ำในเมื่อเจ้าไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วข้าก็จะช่วยส่งเจ้าไปที่สอบเอง ดอกไม้นับพันก่อตัวเป็นมังกร ทักษะเล็กน้อยแค่นี้ ไปให้พ้น สลายไปซะ คิดจะหยุดข้าตอนนี้มันไม่มีประโยชน์หรอก ทักษะระดับต่ำสายฟ้าเก้ามังกร ไหลประโยชน์ ทักษะทั้งหมดไม่สามารถทำอะไรข้าได้ มีทักษะสั่วลายเส้นนี้ด้วยหรือแล้วทีนี้ข้าจะสู้ยังไงดีล่ะเนี่ย เมื่อเผชิญกับความแข็งแกร่งที่แท้จริง เน่คือสิ่งจะเกิดขึ้นกับเจ้าหากเจ้าประเมินความสามารถของตนเองสูงเกินไป ไม่ดีแล้ว เจ้ากำลังจะทำอะไร เหรอ เจ้ามันล้นหาที่ตาย อย่าได้คิดที่จะดูถูกนักบุญหญิงของเราเซียวล่ะ ข้าจะโจมตีแล้วนะ อะไรกัน เจ้าไม่ได้รับอนุญาตให้รังแกคนอื่นนะ เจ้ากำลังทำอะไร ข้าจะไม่ยอมให้เจ้าได้ทำสิ่งเลวร้ายอีกแล้ว เป็นไปไม่ได้จะเจ้ามีพลังขนาดนี้ได้ยังไง ตอนนี้เจ้ารู้สึกกลัวเป็นด้วยเหรอ กินเข่าซะ เจ้าสามารถครอบคลุมปีศาจตัวนั้นได้ด้วยงั้นเหรอ นี่มันเป็นไปไม่ได้ เขาสมควรตาย หยุดก่อน หลินยีเจ้าฟังข้านะ เรื่องก่อนหน้านี้มันไม่ใช่อย่างที่เจ้าคิด เจ้าเป็นถึงนักบุญหญิงของนิกายเสิงเหยา แต่เจ้ากลับโกหกข้า พี่หลินยีข้าไม่ได้ตั้งใจที่จะโกหกท่านนะ ตอนนั้นพวกเราได้มีข้อตกลงแบบนั้นจริงๆ แต่นั่นมันเป็นแค่ข้อตกลงเดิม พวกเราได้ยอมแพ้เรื่องนั้นไปนานแล้ว เป็นอย่างที่คิดท่านอาจารย์จะไม่มีวันทำลายข้า เจ้ายังต้องการที่จะหยุดข้าอีกไหมล่ะ ข้าไปล่ะ ข้าไม่รู้ว่าท่านอาจารย์จะเป็นยังไงบ้างนะ เป้าหมายของเผ่าปีศาจนั้นคือเจ้า แต่คราวนี้เขาไม่ได้คาดคิดว่าเจ้าจะสามารถครอบคลุมปีศาจเกินกินได้ ส่วนท่านเจ้านิกายนั้น นางเป็นหนึ่งในผู้ฝึกฝนบนโลกอมตะที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกนี้ เผ่าปีศาจไม่สามารถคุกคามนางได้ อย่าแม้คิดที่จะกลับไปสู่นิกายเสียว กลับไปที่นิกายเสิงเหยากันก่อน เหตุใดเผ่าปีศาจถึงไล่ตามนางและปีศาจเกินเกณฑ์ในมันอะไร ข้าเองก็ไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องนี้เช่นกัน มีเพียงท่านเจ้านิกายและอาจารย์ของเจ้าเท่านั้นที่รู้มันเกี่ยวข้องกับภัยพิบัติจากสวรรค์และโลก ภัยพิบัติจากสวรรค์และโลกงั้นเหรอ แล้วมันคือสิ่งใดกันแน่ ภัยพิบัติจากสวรรค์และโลกเป็นภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นบนโลกอมตะทุกๆ 1,000 ปี มีเพียงผู้ฝึกตนบนโลกอมตะทั้งหมดร่วมมือกันเท่านั้น ถึงจะสามารถอยู่รอดได้อย่างปลอดภัย ทำไมมันถึงได้ฟังดูชั่วร้ายจัง หยุดพูดเรื่องไร้สาระได้แล้วตรงนี้มันยังไม่ปลอดภัย ไปกันเถอะ น่ารังเกียจ ให้ตายเถอะ ข้าเกือบตายไปแล้ว โชคยังดีที่ข้ายังเหลือชิ้นส่วนให้ใช้ทักษะกลับชาติมาเกิดได้ ผู้หญิงคนนั้นสามารถควบคุมปีศาจกลืนกินได้ สิ่งนี้แตกต่างจากที่หน่วยข่าวกรองรายงาน เรื่องนี้ข้าต้องกลับไปราย